ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ใช้ได้แล้วนะครับไฟออก ไฟติดนะครับเดี๋ยวมาประกอบกัน อันนี้คือการ วิธีการโมนะครับ ติดแผงระบายความร้อนทางด้านหลังเจาะนี่ออกนะครับ ส่วนด้านหน้า ก็เจาะแล้วก็ติดพัดลมอย่างนี้นะครับ ติดพัดลม ปิดด้านหน้านะครับ จะทน นะครับ ครับเดี๋ยวก็กำลังประกอบเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวไปลองตรงนู้นนะครับสวัสดีครับ